กราบใบดอง
วันนี้พวกเรานั้นได้ประกอบคุณงามความดี ลาคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย เพื่อนๆด้วยเข้ามาสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ ตอนนี้ เรานุ่งห่มเป็นผ้าไตรจีวรแล้วนี่ดูไม่ออกเลยว่าเป็นลูกเต่าเหล่ากอของใครเลยรู้ว่าเป็นลูกของหลวงพ่อและทีนี้ นั้น ตอนนี้ไปขอให้เรานั้นตั้งใจว่าเมื่อเราบวชเป็นสามเณรแล้วเราจะตั้งใจสำรวมรักษาศีลของเราให้ดีไม่ให้ศีลขาดไม่ให้ศีลด่างไม่ให้ศีลทะลุไม่ให้ศีลพลอย ทำอย่างไร ขอให้เรานั้นตั้งใจสำรวมระมัดระวัง หนึ่งสำรวมทางกาย สองสำรวมทางวาจา สามสำรวมทางใจ สำรวมทางกายจะทำอย่างไรครับ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็กระทำด้วยความสำรวมระมัดระวังว่าบัดนี้เราได้บวชเป็นสามเณรแล้วกาการกิริยาใดๆก็ตามที่เราเคยวิ่งวิ่งหกตกเขมรหรือจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งวิ่งปีนต้นไม้ก็ตามเราจะ สำรวมอาการนั้นๆจะไม่ทำเช่นนั้นเราค่อยๆเดิน ประการที่สองทางวาจา จะพูดคำใดก็ตามไม่เป็นคำหยาบไม่เป็นคำส่อเสียดไม่เป็นคำเพ้อเจ้อไม่เป็นคำเท็จเราพูดคำจริง พูดคำจริงสำรวมระมัดระวังทีนี้บวชร่วมกันจะมีบางรูปอายุมากกว่าเราเราก็เรียกว่าหลวงพี่ พี่เณร หลวงพี่พี่เณรหลวงพ่ออย่างนี้เป็นต้น ส่วนทางใจขอให้เราคิดเสมอว่าเราไม่มีอะไรจะเป็นเครื่องประดับอีกแล้วจะร้องเพลงก็ไม่ได้ ให้เราสวดบริกรรมกรรมฐานภายในเกสาโลมานะขาทันตาตะโจว่าในใจ เกสาโลมานะขาทันตาตะโจถอยกลับตะโจทันตานะขาโลมาเกสา นั้นในวันนี้เราได้เข้ามาบวชแล้วตอนนี้ไปเราจะได้รับฟังโอวาทจากหลวงพ่อพระครูโสพลปัญญาประสุทธิ์เจ้าคณะตำบลกันทรารมย์ศรีสะอาดประสาทให้พวกเรารับฟังแล้วจากนั้นจะได้รับน้ำพระพุทธมนต์เสกให้พวกเรานั้นได้รับความร่มรื่นร่มเย็นแล้วก็รับพรตามลำดับ อ่านี้เวลา โอ้สิบห้าสิบสองพอได้
ก็ขอโอกาส หลวงพ่อรักษาการเจ้าคณะอำเภอขุขันธ์ และก็พระสงฆ์ ทุกรูป ก็สมจำเริญปัว ญาติโยมพ้องทั้งหลาย โดยเฉพาะ พ่อแม่ผู้ปกครอง ของลูกหลาน ที่มีโอกาสได้บวช ในช่วงปิด เทอมปิดภาคเรียน คือ เมื่อปิดภาคเรียนแล้วเราไม่อยู่บ้าน ทำให้เสียประโยชน์เสียเวลา แต่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยบางคนเนี่ยไปเล่นที่อื่น ไปเล่นกับเพื่อนเล่นน้ำบ้าง ขึ้นต้นไม้บ้าง ขี่มอเตอร์ไซค์บ้าง ก็เป็นอันตรายสำหรับตัวของเราเอง ทีนี้ พ่อแม่ผู้ปกครองก็ลำบากใจ หลวงพ่อ รักษาการเจ้าคณะอำเภอขุขันธ์วัดโคกโพน หลวงพ่อวัดโสพล และก็ที่พักสงฆ์ โคก เปราะ ตำบลปราสาท ก็มีความเห็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันว่า ข่าวเรา เห็นบ่อยในสื่อทีวีไม่ว่าจะเป็นทีวีหรือตามเฟซ ไลน์ต่างๆเด็ก ที่ไปเล่นน้ำ และก็เล่นไปเล่นมาก็ตอนแรกๆก็ไปเล่นตรงน้ำตื้น พอนานๆเข้านานๆเข้าก็ ไปหลงเล่นตรงไอ้ที่น้ำลึก ทีนี้ก็ว่ายน้ำไม่เป็นช่วยตัวเองไม่ได้ที่เราทราบข่าวเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็คือที่ บ้านกันโทรกใช่ไหม บ้านกันโทรก เด็กจมน้ำเสียชีวิตตาย นั่นแหละ เป็นสิ่งที่หลวงพ่อและก็ หัวหน้าศูนย์ปฏิบัติธรรม ได้คิดช่วยเหลือพ่อแม่ผู้ปกครองว่า พวกเราจะทำยังไงช่วงปิดภาคเรียนเนี่ยเราจะช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็ก ได้อย่างไรบ้าง ก็คือเมื่อปิดเทอมแล้วก็พามาบวชอยู่วัด อย่างน้อยๆถ้าอยู่วัดแล้วก็ จะมีพระช่วยดูแล ช่วยดูแลไม่ให้ไปเล่นน้ำ ก็จะมีการห้ามปรามมีก็เล่นน้ำขึ้นต้นไม้ขี่รถมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะสามเณรเนี่ยขับเองก็ไม่ได้อยู่แล้ว และก็ไม่อยากให้ซ้อนท้าย รถจักรยานยนต์ด้วยเมื่อบวชแล้ว เราก็ต้องอยู่ในวัด บวชแล้วอยู่ในวัด โดยเฉพาะวัดโสพลเนี่ยถ้าอยู่วัดโสพลเนี่ยปีนี้ ก็จะให้บิณฑบาตฉันเอง จะไม่มีแม่ครัวไปทำอาหารที่วัด ลองดูสักปีหนึ่ง ลองดูสักปีหนึ่งเช้ามาก็ทำวัดทำวัดเช้า แล้วก็ฉันน้ำปานะโอวัลติน พอได้เวลาหกโมงเช้าก็ออกบิณฑบาต ทั้งสี่หมู่บ้าน ได้ข้าวสวยได้ข้าวสุกได้กับข้าวมาเราก็แบ่งปันกันฉัน ก็จะมี โยมผู้ปกครองลูกหลานที่บวชเนี่ยก็จะได้มาช่วยกันจัดสถานที่ฉัน เพราะว่าที่ผ่านมา ที่ผ่านผ่านมาทำทุกปีทุกครั้งรู้สึกลำบากลำบากญาติโยมมาก เพราะว่าเราเป็นห่วงลูกหลานเราเป็นห่วงลูกหลานมากจนเกินไปอาหารเยอะแยะแต่ก็ฉันไม่หมด ฉันไม่หมดแล้วก็ คิดไปคิดมาเอออาหารนี่เราอุตส่าห์ เก็บหลังคาเรือนละเท่าโน้นเท่านี้มาประกอบอาหารสุดท้ายก็คือเณรน้อยก็ไม่ค่อยฉันฉันนิดเดียว ถ้ามีข้าวผัดแล้วก็คือ ฉันข้าวผัดแล้วก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ฉันตามที่สังเกตดูถ้ามีก๋วยเตี๋ยวแล้ว ข้าวผัดก็ไม่ฉัน อ่าอย่างนี้เป็นต้นก็เลย เสียงบประมาณ เปลืองเนาะ <laughs> ทีนี้ไม่อยากให้เปลือง <laughs> ก็เลยเอาเลี้ยงแบบธรรมดามีอะไรก็ฉันอ้าวก็หลวงพ่อหลวงพี่ทุกวันนี้ ก็ไม่เห็นใครมาเลี้ยงเลยบิณฑบาตฉัน ก็อยู่ได้ ใช่ไหมถ้าเราคิดอย่างนั้นนะถ้าเราคิดเหมือนกับพระทั่วไปนี่เช้ามาก็บิณฑบาตฉัน ข้าวเลือดข้าว ข้าวเลือดตั้งเยอะแยะ ข้าวเหลือตั้งเยอะแยะแต่กับข้าวอาจจะมีเสริมบ้าง กับข้าวอาจจะมีเสริมบ้างแต่ข้าวเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงมีเยอะมาก ฉะนั้นเราบวชในโครงการครั้งนี้นี่ ก็ฝาก พ่อแม่ผู้ปกครองด้วยว่า ถ้าเราคิดถึงลูกถึงหลานที่เอามาบวชอยู่ในวัดแล้ว เราก็ ช่วยกันบำรุง บำรุงพระเณรของเรา มีจังหันเป็นโตมีจังหัน ข้าวหม้อแกงหม้อก็คิดถึงลูกหลานก็เอามาที่วัด เอามาที่วัดหนึ่งเป็นโตก็สามารถแบ่งฉันได้ตั้งหลายรูป แต่มาเชื่อว่า ญาติพี่น้องผู้ปกครองของผู้ที่มาบวชในคราวครั้งนี้เนี่ยคง คงไม่ ไม่ละทิ้งในการดูแลลูกหลาน ฉะนั้นในสิบห้าปีในสิบห้าวันหรือจนถึงวันที่ เปิด เทอมเรียน ถ้าอยู่ได้ก็อยู่ไปแต่ถ้าอยู่ไม่ได้ก็จบโครงการก็ เบบัตรขอดถอยก็มันได้ เออเบบัตรขอดถอยก็ผ่าน ก็จิตแจ้งโนเดปเตียไม่เอาเป็นห่วงและอีกอย่างก็คือหนึ่ง เงินหรือ ที่ภาษาพระเรียกว่าปัจจัยนี่ ใครมีอยู่ในตัวทุกณปัจจุบันนี้ พอไปถึงวัดแล้วก็ให้พ่อแม่ผู้ปกครองเก็บ ไว้ให้ หรือให้พระพี่เลี้ยงเก็บไว้ให้ก็ได้ ไม่ต้องออกไปซื้อของไม่ต้องออกไปซื้ออะไรมาฉัน เดี๋ยวขาดศีล เมื่อกี้เรารับศีลสิบข้อแล้วถ้ามันขาดศีลแล้วมันเป็นยังไงขาดศีลก็คือบาปไม่ได้บุญน่ะ ระวังอย่าให้ขาดศีลสิกขาบทของเราที่รับไปอย่าให้ขาดถ้าใครรักษาสิกขาบทสิบข้อ สมบูรณ์บริบูรณ์คนนั้นจะได้บุญเยอะ ได้บุญมาก สองโทรศัพท์เครื่องสื่อสารต่างๆนี่ห้าม อย่าไปเอาไปเล่นที่วัดพ่อแม่ผู้ปกครองก็ดูด้วย อย่าให้ลูกหลานเอาไปเล่นที่วัด ไปเล่นและก็เครื่องอาวุธต่างๆเครื่องอาวุธต่างๆไม่ว่าจะเป็นมีดน้อยมีดใหญ่ก็แล้วแต่ ก็อย่าเอาไปเล่นอย่าเอาไปที่วัด ก็อยากจะฝากผู้ปกครองว่าช่วยกันสอดส่องดูแล สอดส่องดูแลเพราะว่า เรื่องการฉันนี่ไม่ต้องเป็นห่วงยังไงก็ไม่ให้อดอยู่แล้ว ทั้งพระและก็ทั้งพระคุณเจ้าที่คอยดูแลคอย รักษาคอยเลี้ยง คอยเลี้ยงดูน้ำปานะก็มีโยมมีจิตศรัทธาเยอะแยะทุกวันนี้ไม่ยาก ขอให้ลูกหลานขอให้พวกเราบวชแล้วให้สำรวมระวังอย่างที่หลวงพ่ออุปชาว่าเมื่อกี้ ให้สำรวมระวังการยืนการเดินการนั่งการนอนต้องสำรวมระวังเพราะว่าเราเราบวชแล้วเราไม่ใช่เด็กธรรมดาแล้ว ถ้าเด็กธรรมดาทั่วไปเขามีกางเกงแต่พวกเราไม่มีกางเกงต้องระมัดระวังเวลานั่งเวลายืนหรือว่าเดินดอนก็แล้วแต่ต้องระมัดระวังฉะนั้นก็ สมควรแก่เวลาก็ขอให้ผู้ปกครองที่พาลูกหลานมาบวชและก็น้องสามเณร ที่บวชในโครงการครั้งนี้ก็ขอให้มีความสุขให้มีความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บ และก็อยู่ในโครงการตลอดอย่าได้เจ็บได้ไข้ได้ป่วยมีความสุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ
หลังจากนี้จะยะถาให้พรญาติโยมได้กรวดน้ำรับพรอธิษฐานบุญกุศล อุทิศกัลปนาผล ให้กับบุคคลผู้เป็นที่รักพ่อแม่พี่น้องผู้เป็นเปตชนละโลกนี้ไปสู่ปรโลกและจะเป็นทิพรย้อนกลับเข้ามาถึงตัวเราให้เป็นผู้ที่มีความเจริญความรุ่งเรืองหลังจากนั้นขอตัวแทนพระสงฆ์ท่านพระมหาอานนท์อานันโทจะเป็นผู้แทนจะเป็นผู้แทนประพรมน้ำพระพุทธมนต์ก่อนอื่นขอประกาศอนุโมทนาคุณโยมชุมรักศิริรัตน์มานวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกันทรมได้น้อมปัจจัยถวายในโครงการทั้งหมดเรามาด้วยกันสามวัดวัดโคกโพน สามพัน บาทสามเณรสาธุครับ วัดโสพลวิหาร สองพัน บาทสามเณรสาธุครับ วัดจันทราปราสาท หนึ่งพัน บาทหลวงพ่อร่วมอีก สองพัน บาทสามเณรสาธุครับ ที่ทักแบตนานเนาะคุณโยมนายกร่วมทำบุญนะครับทั้งหมด หกพัน บาท ขออำนาจแห่งบุญกุศล จงช่วยอำนวยหนุนส่งเสริมส่วนที่หนึ่งมอบให้เหล่าสามเณรทุกรูปจงเป็นผู้ที่มีแต่ความเจริญความรุ่งเรืองมีสติปัญญาแตกฉานเรียนรู้อรรถธรรมในพระพุทธศาสนาเป็นปฏิสัมภิทาญาณเรียนรู้เร็วท่องจำได้เร็วแล้วก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองไปในภายภาคหน้าส่วนญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาจงเป็นผู้ที่มีแต่ความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมุ่งมา่สิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอสิ่งเหล่านั้นขอจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทุกท่านทุกประการเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา วิวันชันโตสัมภโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจันตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพุทธานุภาเวนัสสัพธรรมานุภาเวนัสสัพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะ นุภาเวนะปิตกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคะสัพเพเตภายาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันโตอายุวันทโกธนวัฏทโกสิริวัฒโกยสวัฏทโกพลวัฏโกวันวัฏทโกสุขวันทโกโหตุสัพพทาโทคารมกัพยาเวราโสกาสาตุจุปัทวะอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตชะสะชยเสติทนังลาภังโสทิภาคยมสุขังพลังสิริอายุจวันโน วุฒิจยสวาสัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิ ภาวันตุเต